ย่างไปใส่ก็มีแต่คนหูจาส่งเสียงห้องทักว่ามักคักมักหลายเฮามันรอนอกก็ธรรมดาละก็ได้จักสิเฮ็ดจังใดก็ซอยบ่ได้คนมันดังโซเชียลว่ามาเลยบ่ว่าช่องทางใด ลงคลิปใดก็มีแต่ปังกับปัง กดถูกใจกดแชร์กดไลค์กันตึงตังว่าไปให้ฟังก็สิหาว่าคุยหลาย บอกคือผู้ลังคนเพิ่นกะว่าเจ้าของคัก ขี้โมคักมักย่องบ่บอกดอกว่าไผ พอยอดบ่ถึงเป่าคนนั้นคนนี้โอ้ยน้อยใจ บ่อยากเว้าหลายเพิ่นสิคิวเฮาอีกหันลา คนมีกระแสโอ้ยคนมีกระแสเฮ้ยยะมาเบิ่งข่อยแหน่มีคอนเทนต์เบิ่งบักลายบ่แม่นพอใหญ่อันหนึ่งจักโพดอีหยังโอ้ยวุ่นวายแถมยงเจ้าของแต่นายว่าเพิ่นร้องเพลงม่วนมีอย่างเดียวนะที่คิดว่าข่อยเฮ็ด เฮ็ดหยังบ่เป็นดอกนอกจากมาดล้วนล้วนมาเบิ่งผมพี่เสียคลิปให้เบิ่งมวนมวนบ่ได้เว้ากวนกับผมมันมีกระแส ฝากไว้แล้วกันแล้วกันผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราหน่อยครับ คนมีกระแส บอกคือผู้ลังคนเพิ่นก็ว่าเจ้าของคัก ขี้โมคักมักย่องบ่บอกดอกว่าไผ พอยอดบ่ถึงเป่าคนนั้นคนนี้โอ้ยน้อยใจ บ่อยากเว้าหลายเพิ่นสิคิวเฮาอีกหันลา คนมีกระแสโอ้ยคนมีกระแสเฮ้ยยะมาเบิ่งข่อยแน่มีคอนเช่นเบิ่งบักลายบ่แม่นพอใจอันหนึ่งจักโพดอีหยังโอ้ยวุ่นวายแถมยงเจ้าของกะนายว่าเพิ่นร้องเพลงม่วนมีอย่างเดียวนะที่คิดว่าข่อยเห็นเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกนอกจากมาดล้วนล้วนมาเบิ่งผมที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งมวนมวนบ่ได้เว้ากวน กับผมมันมีกระแส บ่ได้เว้ากวน กับผมมันมีกระแส ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่จะมารอบๆนะครับ ทางทีมงานแมวล่าออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ออกแล้วพี่น้องออกที่บาท
ออกใส่
ออกจากเวที
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผม
อะ เอา
ได้เบอร์
เออ
อุ้ยผู้ใดเนี่ย
ท่านผู้อาวุโสตัว
ท่านอุผู้อาวุโส
แม่ เพิ่นสิมา
ไม่ใช่ นั่นแหละปูชนียบุคคล
เอาบ่มันกับปูติ
ว่าแมน
ถ้า
ปูชนี
ปูชนียบุคคลนี่แม่นบ่ครับ
ถ้าปูชนียบุค
ปูชนียสถาน
เออ
ถ้าปูชนียบุคคลหรือปูชนียบุคสถาน
อ่า
ถ้าปูชนียสถานมันต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งทศวรรษ
ขอบคุณแล้ว
เออร้อยกว่าปี
ทศวรรษหนึ่งทศวรรษหนึ่งมีกี่ปี
นี่ร้อยกว่าปีพอแล้ว
วาย
เพราะฉะนั้นปูชนียบุคคลนี่ก็ไม่ต่ำกว่า ร้อยเหมือนกัน
ร้อยร้อยห้าสิบปีไปแล้ว
มา ลุกขึ้นมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องแบบเป็นเพลงคือเก่า
เออพอแหลมบอก
แอน
เฮ้ยแต่ว่าพอพอแหลมเรามีความสามารถหลากหลายได้พอ
อ่าธรรมดา
เราสามารถแต่งเพลงคนเอื่นคนใด
เออ
แฟนขายคุณแล้ว
ว่า
เขาเป็นคนธรรมดาเนี่ย
อ่ะจันเต๋าเอิ้นพี่เอิ้นน้องในรูป
อันนี้ ผู้ใดอยากได้กับมาเอา
จ้าเอาอยู่
แบบ ฮะ
มีเมียเด็กว่ะ
แบบมีแม่เด็ก
เออดนตรีมีเมียเด็ก
ครับผมสำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับ เมื่อมาถึงกันแล้วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน
อ๋อ จะเป็นเบาเสียงไงให้
เอาแบบเอาแบบพอหลอด
ฮะ
เอาแบบพอหลอด
เอาแบบพ่อหลอดอีกแล้วของเพิ่นแหม
แมน เออคอยอยากคอยอยากฟังเจ้าไหม
มึงก็จังแม่นปูดีดีดอก
พอจะพอจะฟังฮาวาวอ่ะ ว่าแบบพอหลอด
ท่านที่อยู่ภายรอบนอก
อ่า
ขอให้รีบเร่งเร็วไวเข้ามา
มันบ่เห็นได้แม่
ไฮไฟเนี่ยดนตรีไฮไฟเนี่ย
เอาเดี๋ยวนี้ซ้อมใส่กันในจักว่าดนตรีขึ้นนักร้องร้องบ่ถึงเลยได้ซ้อมอยู่เดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงแมวล่า
บอบอเพิ่นหาหมองลุงบ่ท่านใด
อ๋อ
เออ
อันนี้มันคือทอนลุง
โอ้ย
อ่า
คอยหัวจักอยู่
ช่วงนี้ช่วงแมวล่าพาเพลินช่วงนี้อุ๋งอิง
ออกแล้ว
โอ้โห
เอออุ๋งอิงออกมาอีหลี
ออกมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เหลี่ยมยาบยาบวานชาติซื้อไหมวะ
ปุ้ยไฟไหม
อันนั้นอึ้งอัง
โอ้ยพอยี่หลอด มันคืองูเหลี่ยมแต่ มันคืองูเหลี่ยมแต่
เอา
เอา
ปรากฏว่าเข้ามาแถวแถวนึงเหรอเนี่ยมองเนี่ย
ถามเนี่ย
แมนมาแล้วเจียวเด้งเขาเล่นอยู่พุ่นเด้
มาแถวก้อนนี่พี่น้องเอ้ยบ่มีบางสิยืน คนหลายหลาย
มาเที่ยวนี้เด้
คือเก่า พี่น้องเอฟซีว่าต้องได้ขยายสังกะสีแน่นอน
แมนบอ
เออ
มาหลายๆมาให้กำลังใจกับทีมงานสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
อย่าเฝ้าอย่า ให้เห็นก่อนค่อยว่า
เอาคนว่า
สืบสานศิลปะวัฒนธรรมเดี๋ยวนี้หมอลำเพิ่นเหลือบ่กี่ขนาดนี้
โอ้ย
เออให้อยู่คู่พี่คู่น้องตลอดไปครับเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมอีสาน
เฮ้ยโทษทอเพิ่นนี่คุณคุณเหลี่ยมยากยากออกมานี่
ค่ะ
เคยหากินแถวคลองเตยวะ
ค่ะ
อ๋อเก็บข้ามาข้าพูดรอคลองเตยได้กี่
คืองู
โอ้ยมูจะได้ มาพันสองเทียพุ่น
อีหลีเตี้ย
เฮ้ยแต่มาอยู่โรงงานสีไทยการทอพุ่น
ถ้ามันสิจำบ่ได้แหม
ค่อยอัตกวี
ถ้ามันสิจำบ่ได้ขนาด
เอาดนตรีเมียแม่เด็ก
รุ่นนี้ล่ะ
พ่อแหลม
จ้า
เอาดนตรีเมียเด็ก
พ่อเจ้าสิจ้าจังได๋
ฮะ
เขาเอิ้นพ่อแหม
วันนี้สนุกสนานกันให้เต็มที่เลยกับป๋าช่วยผ่าม่วนนะครับ ขอบคุณหมวดจุ่มด้วยวันนี้เอาปลามาฝากเจ้าของพื้นที่ <laughs> ก็อยู่แถวนี้ ครับ พี่น้องที่อยู่ด้านนอกครับตัดสินใจเร็วไวเลยนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน
เออเอาแบบ
สองมือสองกระเป๋าล้วงเข้ามาเดินก้าวเท้าเข้ามากันได้เลย
เออ
มึงจะให้กูกินได้
เอาไม่ยี่หลอดมาเนี่ยไม่ยี่หลอด
ให้เอิ้นแบบชัยภูมิน้ำแน่พอ ให้เอิ้นพี่น้องแบบชัยภูมิน้ำแน่
เอาเอิ้นแบบชัยภูมิ
มาเด้อผู้อยู่ข้างนอกกับเขามาข้างในเด้อเดี๋ยวหมองนางมันสิเปี่ยมก่อนเด้อ
เอออันนี้แบบไทยภูมิ
แบบชัยภูมิ
ให้เอิ้นแบบผู้ไทยบ้านค่อยน้ำเนี่ยค่ะ
มันว่ายังไงอ่ะ
พี่น้องเอ๋ยอีโพอีเบพากันอยู่ข้างนอกค่ะกับพี่เป้าเข้ามาได้ อยู่ข้างหน้าเวทีหันบ่ได้มีหวังสียืนแล้วหัน
ก็บอก
มาแน่นอิงติง
เอออีโพอีแม่ไปว่ายัง
โพ
อีโพอีเม
อีเบ
ให้ว่า
ไปว่ายัง
พวกสะกดระเบ้อ
เออ
เอออันมาหันมันพวกสะกดแม่นบ่
ผู้ไทย
ผู้ไทย
คือว่าผู้ไทยนำแน่ผู้ไทยกาฬสินธุ์
ว่างั้นมึงเว้าเดี๋ยวเลย
เออมาดิอันไทยเลยเด้
เออไทยใส่ล่ะ
อันทำเมืองเลยเอิ้นคนนะ
เออแนวไหน
ว่าเบิ่ง
อันพี่น้องพี่น้อง เข้ามาเด้อมันกำลังอีติ่มแนวพี่หมาพี่หมา ไอ้ทิศไอ้ที่หมาไอ้เสียงกันที่หมา
ว่าคือวางสั่นเลย
ฮะ
ไอ้โอ้ยอันนี้ไอ้เสี่ยงกับสีมา
เออคนเอาเข่ามาสีบังดู
เออ
ให้มึงเลยอ่ะ
เอาเข้ามาสิเด้อเอาหำเขาน้ำ
โอ้ยจะเอาหำเขาน้ำใจจังไร
เอาเอาหำเอาหำเนี่ยเอาหำเข่าน้ำ
โอ้ขอว่ามันเอา
สีเข่าแล้ว
เอาเอาเอาส่งงานเพลงส่งงานกันแล้วไปพี่น้องเอิญพี่เอิญน้อง
อ่ะเดี๋ยวดนตรีมีแม่เด็ก
อ่า
อาจารย์เอาสีที่ที่ยับยับยับ
บอแมนว่ากับอาจารย์บอกมวนกูนี่ว่าไหมอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับเออ
ครับ
อ่า
พยายามเอาขยับขยับช่วงดนตรี
เห็นป่ะเห็นป่ะ
มันเยินมันเยินโพ
เออมันเยอะ
อ๋อมันเยิน
มันเยินโพ
เอาอาจารย์ครับขอเสียงเพลง
อ่ะทำนองพรศักดิ์สองแสง
เออเอาเร็วๆเลยนะอาจารย์
อันนี้แหลมทองสองแสง
โอ้
โอ้แหลมทอง
ที่บอกไปน้ำกันนะบอก
แหลมทองออกแสง
เอิ้นแบบไอ้เพลงเลย เออได้ได้ได้
แย่
ดนตรีมีเมียเด็ก แต่เนื้อเพลงเชิญชวนพี่น้องเข้ามาในบริเวณงาน
แหลมทองบั้งไฟแตก
ทำนองเพลงเก่าเก่า คนร้องก็แก่แก่
ท่านอยู่ภายนอกข้างในจะบอกให้เข้ามา ไม่ลังเลชักช้าให้เสียเวลา อยู่ได้ อุงอิงออกแล้วแมวลาก็มาแล้วไง อย่าไปรังเรหันเหมองหาอะไร รีบเข้ามาไวๆให้กำลังใจ หน่อยนะ ขอบอกทุกคนอย่าได้กังวลหัวใจ รีบเข้ามาไวๆความสุขทางใจ ยังรอท่า สาวน้อยบ้านแพงกำลังจะแหลงขวัญตา อย่าได้รังเลหันเหให้รีบเข้ามา เดินทางรีบเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวนี้แมวล่ากำลังมันมัน ถ้าผ่านประตูไปถามดูให้แน่ใจ มากน้อยเพียงไรถ้าไม่แน่ใจ ก่อนทัน ถ้าผ่านประตูไปถามดูก็แล้วกัน ไม่มีปัญหาเรื่องราคาไม่สำคัญ ไม่ต้องนึกวันท่าน